ตอนนี้เราหลงทางแล้วนะครับ เด็กอวบเด็กอวบเนี่ย
สวัสดีครับ ทุกทุกคน พบกับพวกเรา DOC แก๊งครับผม วันนี้พวกเราจะพาไปทัวร์ครับ เข้าป่าสักหน่อย
วันนี้พวกเราจะเข้าป่ากัน
เข้าป่าไปหาเก็บเห็ด
ดูดู ดูอะไรนะ
ไปหาเก็บเห็ดตรงนี้เขาบอกว่าเห็ดเมาเยอะอยู่นะเนี่ย
นี่ ดูดูดูลุกลุกลุกเซอร์ครับลุกเซอร์
A few minutes later.
ไปกันนะ
คืออะไรครับเนี่ย ขับมาไม่ถึงห้านาทีจอด
จอดครับ
อ๋ออ๋อ
บรรยากาศมันดี
เสพบรรยากาศเนอะ
เสพบรรยากาศ
อ่าแบบนักไข่หน่อยครับแบบนักไข่เสพ
เสพ เสพแค่บรรยากาศนะครับ
เสพ
พี่น้อง เราอย่าไปเสพอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวมันจะหืม
พวกเราไม่ใช่สายนั้นพวกเราไม่ใช่สายนั้น
อาเลย เออ
เนี่ยเส้นทางที่เราจะไปกันวันนี้ โนนสูงอาจมีเฉียดนะครับวันนี้ผมบอกเลย
เฮ้ยพี่ตีเล็กครับพี่ตี
เออพี่ตีพี่ตีฝากฝากถึงพี่ตี
อยู่ไหนครับ
พี่ตี จี เอส หน่อยครับเออพี่พี่ตี
อ่า
จี เอส หน่อย
รออยู่นะครับแรลลี่สามร้อย
นี่
นี่พวกผม
นี่ พวกผม
แมงแมง
พวกผม แมงแมงทับกับแมงอินุนร้อยยี่สิบห้าไปด้วยได้ไหมครับเนี่ย
พอพอจะสกิปได้ไหมครับ
อื้อหือของจริงวันนี้เรา
ว่างๆอยากโดนครับสามร้อย่ว่างๆอยากโดนครับ
นี เอ้ยอุโมงค์โมไซค์ด้วยนี่
เออมันมีแค่ทางแค่นั้นนะ
โมไซค์ โมไซค์ฟิล์ม โมไซค์ สบายใจ หนืดไหมตรงนี้หนืดไหม ทรายนะครับเป็นทราย ตรงไปเลย เยอะทรายด้วย ฮะ Come on baby Come on <laughs> เอาออกไหนดีวะ ออกนี่หรือออกนู่น
ไปทางไหนครับ
นายทางนี้ไปไหน
ทางนี้พอไปขึ้นสะพานแล้วลงใต้สะพานปั๊บมันจะมีทางสิ่งมาคอ
เนี่ยทางเนี่ยไปไหน
ทางนี้ก็ไปออก
ไปออกคือกันใช่ไหม
ถนนคือเดิมครับ
ทางไหนใกล้กว่า
นี่ครับตรงไป
ไป
เดี๋ยวอยากไปอยากไปไปไปสิ่งเท่าไหนดิ
นี่แหละแถวนี้แหละ
เนี่ยพวกพวก
อันนี้ไปได้ไหมนี่
ไปได้แต่ทางนี้ใกล้กว่ามันจะไปชนมันจะไปชนกันใช่ไหม ไป
ไปสิ่งมาขอ
เบียร์คนละกระป๋อง นั่งบ้านกูชมพระอาทิตย์ตกหน่อยไหมล่ะจิ๋ว ไปเลย จะได้อยู่ นี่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  ยังได้ว่ะ เออยังได้ว่ะ ลงเลยลงยาว ใช่ เอาละครับตอนนี้ฟิล์ม
จัดไปครับ
เราจะไปทางไหน
นี่นะครับ
ตอนนี้เราหลงทางแล้วนะครับ
จะมีคำนี้ไหมครับ
คำอะไรครับ
มึงเชื่อกูเพื่อน
อ่า มา
<laughs> ทางไหน
ตอนนี้นะครับตอนนี้พวกเราหลงทางกันแต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนกันฟิล์มว่าไงครับ
ต้องเชื่อใจเพื่อนเขาครับเรื่องนี้
เอาเป็นว่า เอ
ไปไหนเดียว
เอ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกมาทางนู้นหนึ่ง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  ขวาร้ายซ้ายดี
ไป
ไปซ้ายครับ
เฮ้ยมีแมคโครเยอะแต่จะมีคนแหละ
เชื่อผมเชื่อผมเชื่อผม
เชื่อผมเชื่อ คำนี้
เจอกันไปเราไปเราจะไปทางซ้าย
คำนี้มีที่มา
เราจะไปทางซ้ายกัน
เชื่อผมเชื่อ
ทางขวาเราจะไม่ไป
ไอ้เชื่อผมไม่กี่ร้อยกิโลเดียว
เราจะไป เราจะไปทางซ้าย เชื่อผมพี่เชื่อผมลุยตอนนี้ตอนนี้เรามาถูกทางกันแล้วนะครับ เรามาถูกทางแล้วเนี่ยคือทางเก่าของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวรอป๋าฟิล์มก่อน เชื่อผมเชื่อผม ไปฟิล์มไป เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอาจะจะโดนเนื้อแม่งจากสีมันได้เจ้าวาง
ตอนนี้แม่งสวยว่ะถ่ายรูปไปละ
มัน ดูผักดูบุรีจะก่อนได้ไหม
เออ เนี่ยเราเราก็ถึงจุดหมายคือการมาดูพระอาทิตย์ตก
ใช่ครับ การมาดูพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตกน้ำครับวันนี้
ตกน้ำ เนี่ยดูดิ
ตอนนี้เราอยู่ที่
สวยมากทะเลสาบ
ที่ไหนนะครับอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ทะเลสาบ
บ้านบ้านอะไร เฮ้ย
อะไรสักอย่างเนี่ย
ไออาอา อาเนมันมัสนะ
อันนี้มันมัสนะ
เฮ้ย
พูดอีกรอบกูคงไม่ได้เหมือนเดิม
เดี๋ยวก็ฟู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 ซะเอ๊ะ อันนี้เราอยู่ที่ประเทศอะไรนะครับ
ดูพื้นที่ของเราประมาณสี่ร้อยกว่าเอเคอร์
อ่าอันนี้อันนี้เราอยู่ประเทศอะไรเนี่ยตอนนี้เราบอกบอกเขาหน่อย
ไอ ซบราตุส
มันจะมาตุส
ซบราตุส
อืม
เนี่ยดูดิอาบูดาบีเต็มเลย ฝูงอาบูดาบี
อ๋อผมก็บูอดูอาบูดบีใช่ไหมครับเนี่ย
อาบูดาบี
ผมอาบูดบี
เต็มเลยนู่นชนเผ่าไอ อาราบากาอยู่ตรงนั้น อันนี้แม่น้ำน้อย
แม่น้ำน้อย
สายย่อยของแม่น้ำไนล์
อ่า
เออ
มัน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 จบกันใช่ไหมมันแตกหน่อมา
ใช่ใช่ ก็เขาชอบน้อยอ่ะแบบ
โอ้พระอาทิตย์ นี่ นี่
เป็นอะไรน้อยๆบ่อยๆก็เลยตั้งเป็นแม่น้ำน้อย
แม่น้ำน้อยอ่าบอกความรู้สึกกับทริปวันนี้นะครับวันนี้ วันนี้แบบนัดกันไม่ได้แบบ
ไม่ได้แบบ
นัดกันแบบกระชุลหุกมากเลยอ่ะ
ป๊บแป๊บอะครับเราก็เราก็มากันเลยครับ
เออ
คือมัน มันตันปลาบปลื้มปิติ
เย้เค
มันพูดไม่ออกครับเพราะว่ากูตกหลุมตรงนั้นมันจุก
อืม ดูบรรยากาศครับ
บรรยากาศได้ครับ ที่จบมาเรามาจบสนามกันพักดีครับ
สวยครับ
เส้นทางเราในวันนี้สุดยอดครับ สาย
เดี๋ยว
นะ
วันนี้แค่ซอฟๆรอบหน้าวางแผนกันใหม่
ซับซ้อน ใช่ครับสายป่าคันไหนก็อยากบันเทิงก็มาหาพวกเราได้เลยนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นช่วงอะไรครับนี่ช่วง
อันนี้ช่วง
เด็กเด็กอวบเป็น
เด็กอวบพาพามุ่น
อืมความมุ่น
แล้วกันเออเด็กอวบพามุ่นแล้วกัน
มุ่นอุ้ยปุ้ย
มุ่นอุ้ยปุ้ย เด็กอวบพามุ่นเราจะไปมุ่นทุกพื้นที่ครับที่ทุกคนไม่ค่อยอยากให้เราไปอะเราแต่เราอยากจะไปอะ
ฝากฝากถึงแก๊ง จี เอส สูงเนินหน่อย
เก่ง
เอ้ย จี เอส นนสูง
เจนนนสูง
อ่า
อ่าพี่ตีเล็กครับกับพี่เกมมี่นะครับ
อ่า
รออยู่ครับรออยู่รถสองคันนี้รอคุณอยู่
พี่รู้จักไหมครับทางของฝุ่นนะครับเฮ้ย
นะ ทางของคุณ
เราจะลาไปพร้อมกับ
ไอ้ลิงกูเป็นงี้
<laughs> เราจะลาไปพร้อมกับบรรยากาศ
นี่ก็
แม่น้ำหน่อยนะครับแม่น้ำหน่อย
แม่น้ำน้อย
ที่อยู่ข้างหลังเรา
คู่ ใช่ครับคู่แข่งกับแม่น้ำนาย
อ่ามันคือ
แม่น้ำน้อยครับ
อ่า
ขอประกาศตรงฝั่งนู้นเราลองด้วยครับ
แม่น้ำหน่อย
แม่น้ำน้อย
แล้วผมแล้วพบกันใหม่ครับทุกคน
บอกลา ในวันที่ฝนกำลังจะมา วันที่เหน็บหนาวความเหงานำพาให้ใจเจ็บช้ำ กอดลา ในวันที่ฟ้าถล่มลงมา ผ่านดวงใจ น้ำตาให้มันเอ่อไหล สิ่ง ดีๆต้องเก็บเอาไว้ในใจ ไม่อยากให้ความเกลียดชังโหดร้ายใดๆทำร้ายกัน หากวันใด หากเกิดได้พบได้เจอกัน ให้เป็นวันที่ดีส่งยิ้มให้กันจะได้ไหม